สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมนะคะ วันนี้ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มงอกแล้วนะคะ เม็ดทุเรียนนะคะ นี่นะคะ เม็ดทุเรียนของเราอยู่ในถุงนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ งอกมาแล้วนะ ชมใกล้ๆเลยนะคะ โอ้โห บางต้นก็กำลังโตสวยมากนะคะ ทุเรียน ของเรานี่นะในถุงดำ เดี๋ยวพาไปชมนะคะว่า ทำยังไงนะ รอชมกันค่ะ พี่กบ สวัสดีค่ะ มาชมกันเลยนะคะทำอะไรคะวันนี้ โอ้โห
กอก กอก ปลูกไอ้เพาะไอ้ทุเรียน เดี๋ยว
อันนี้คือดึงออกมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้แล้วก็เนี้ย พี่กบชำแล้วเนี้ย
อันนี้พี่กบชำแล้วนะคะ สวยงามมาก ชำในถุงดำนะคะ พี่กบก็ดึงออกมาจากถุงนะคะ ดูจาก ต้น นี่เลย นะคะ ดูรากของเขา แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ นี่ นะคะ อันนี้ก็เตรียมไว้แล้วนะคะ ถุง รอพี่ชม รอชมพี่กบ <laughs>
เพาะ
เตรียมดินไว้ก่อนแล้วนะคะ ดูใกล้ๆได้เลยค่ะ
นี่คือดินปลูกนะ
ดินปลูกนะคะ ดินปลูกทุเรียน
ดินเพาะ กอกแล้วนะกอกดินก็ อันนี้ถุงเบอร์11 นิ้ว
11 นิ้ว
คูณ3 ครึ่ง 3 นิ้วครึ่งความยาวมันจะยาวมาก เราต้องการให้ทุเรียนต้นพันธุ์เนี้ย มัน รากยาว เราไม่เอารากมันออกก็คือให้รากมันลงยาว ยาวมากที่สุดเท่าที่ให้มันยาวตรงนี้ พอรากแก้วยาวเนี่ยมันก็แข็งแรง แล้วก็ เอาไปปลูก หน้าฝนนี้แหละนะครับไม่ได้ไว้นาน แนะนำให้เอาไปปลูกหน้าฝนเลยเพราะว่า ไม่อยากให้ต้นมันแก่เกินไปนะครับต้นพอดีพอดีก็คือหลังจากเราลงถุงแบบนี้ประมาณสัก1 เดือนนะครับ1 เดือนครึ่งเนี้ย สามารถลงแปลงได้เลย ลงดินลง ที่แปลงได้เลย ก็ ถุง กอกดินก็ ไม่กอกเต็มนะ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ อาจจะใส่ เพิ่มนิดหน่อย แล้วก็เอาต้นมานะครับ เนี่ยต้นที่ถอนมานะรากมันเป็นงี้ใช่ไหม แล้วเราก็วางนะครับ แล้วเราก็ กอกประคองให้มันอยู่ในถุงเลยนะครับให้มันพอดีพอดี แทกนิดนึง เราก็ กดหน่อย กดดิน คือเราเน้นดินเป็นหลักเลยนะครับ เราไม่ประหยัดดินเราไม่ประหยัดถุงถุงก็ต้องยาวนะเห็นไหมเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยนะคะ
นะฮะ นี่เรา
ต้นนี้ก็คัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ก็ต้นที่เพาะมาแล้วเราก็ ถอน มาใส่ถุงเพาะชำอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้มีประมาณกี่ต้นคะพี่กบ
น่าจะประมาณสัก500ต้น
โอ้โห
แต่ว่าเดี๋ยวจะ
500 ต้น
เพาะเพิ่มอีก เพราะว่า
เพาะเพิ่มไปเรื่อย
เวลาว่างๆวันหนึ่งวันละ 2 ชั่วโมงเงี้ยเราก็ทำไปเรื่อยๆทำวันละเล็กวันละน้อย
ค่ะ
เราก็
นี่นะคะต้นของเขา
แต่สำคัญเรื่องดินปลูกเนี่ย
เรื่องดินนะคะ
ดินปลูกเนี่ยสำคัญมาก นะเราไม่ประหยัดพวก บางอย่างที่จำเป็นอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นพวกธาตุอาหารทางดินเนี่ยเรา ค่อนข้างที่จะเน้นเลยนะฮะแล้วก็ในนี้ใส่ตัวเชื้อ ไมโครเรซ่าด้วยนะครับ
ในดินนี้นะคะ
ใช่คลุกเชื้อไมโครเรซ่า เนี่ยดินเนี้ยนะครับ
ค่ะ
พาไปดูไหมไปดูเดี๋ยวไปดูที่
ไปได้
เตรียมไว้
ที่ทำดินเนาะ มาไปดูเลยค่ะ โอ้โห
ตอนนี้เราเน้น
พี่กบจะเรื่องเน้นเรื่องดินใช่ไหมคะ
กบเน้น ต้องดินสำคัญ คือ อันนี้คือแกลบหมัก พวกนี้ตรงนี้คือแกลบ
โอ้
หมักอันนี้ต้องหมักก่อน ต้องหมักไว้เลย
แกบนี่ต้องหมักก่อนนะคะ
ใช่ต้องหมักไว้ก่อนยังใช้
ยังใช้ไม่ได้อ๋อค่ะ
ไม่ได้ตัวนี้ เอาตัวนี้ อันนี้คือแกลบหมัก
อันนี้ล่ะ อันนี้หมักเรียบร้อย
หมักแล้วก็ผสมขี้หมูนะตัวนี้
อ๋อมีขี้หมูด้วย
มีขี้หมูกับแกลบหมัก
แกบ
หมักมาประมาณสัก20วันแล้ว
20 วันแล้วนะคะ
ประมาณ20วันแล้วนะครับ ต้องมีแกลบเพราะว่าแกลบมันจะเน้นเรื่องของทำให้ดินไม่แน่นนะครับ
อืม
แล้วก็ผสมดิน อันนี้คือดิน
ดิน
ดินที่เนี่ยมีแกลบนะครับเพื่อนดู นะครับจะมีเชื้อขาวๆเห็นไหมมีตัวไมคอไรซ่าที่ใช้ตัวนี้
โอ้โห
ที่ผมใช้ตัวเนี่ยตัวไมคอไรซ่าผสม
อ๋อ
1ซองเนี่ย500กรัมผสมดินได้250กิโล ผสมดินนะ
ค่ะ
มันช่วยอะไรฮะคือมันจะมีความเนี่ยพอวางปุ๊บมันจะมีขาวๆนะเป็นเชื้อราตัว ช่วยเรียกว่าเป็นเพื่อนกับรากพืชอ่ะ
อืม
หมายความว่ามันเหมือนเป็นเหมือนมือเราเป็นรากพืชเนาะ เชื้อรานี้เหมือนช้อนเหมือนส้อมคือมันไม่ช่วยต่อให้ยาวขึ้นเพื่อไปหาธาตุอาหารอื่นๆที่รากไปไม่ถึงอ่ะ
อืม ค่ะ
เนี่ยเพราะนั้นนะเราต้องเน้นเลยนะ ตัว ตรงนี้แล้วก็ ผสมหลายอย่างเลยดินนะฮะหน้าดิน เนี่ยตรงนี้ก็มีขี้หมู พี่กบไม่ได้ มีขี้วัวด้วยขี้วัวหมักขี้หมูหมักนะครับ แล้วก็มี หน้าดินมีเชื้อไมคอไรซ่าเนาะเชื้อไมคอไรซ่าแล้วมี ยิปซัมเนาะมียิปซัมนะแล้วก็ ผสมคลุกเคล้ากันนะ หมักไว้ดินก็ต้องหมักเหมือนกันนะหมักเป็นอาทิตย์เลยนะไม่ใช่ว่าเอามาใช้เลยนะดินก็ผ่านการหมักแล้ว นะ หมักตรงเนี้ยกองตรงเนี้ยแล้วก็เสร็จแล้วก็กรอกใส่ถุงไว้เนี่ยเพื่อน กรอกใส่ถุงไว้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาไป เพาะทุเรียน ตรงนั้นนะเดี๋ยวไปดูกัน
อืมค่ะ
คือ ในส่วนตัวแล้วอ่ะเราต้องการทำปลูก ทุเรียนไว้เสริมรากแล้วก็ทำต้นตอเอง เพราะนั้นเราต้องการดีแบบไหนเราต้องทำให้ดีนะฮะเพื่อคนอื่นอยากเอาไปใช้เนี่ยมันก็หัวอกเดียวกันก็คือ เป็นคนปลูกทุเรียนก็อยากได้ของแบบดีๆเนี่ยเพื่อน เริ่มแล้วนะครับเริ่ม
อันนี้คือที่เอา
ที่ชำแล้ว
ชำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่เนี่ย
โอ้โหนี่นะคะ
ครับ
เริ่มจากดินนะคะ
ใช่เนี่ย
พี่กบพิถีพิถันมากนะคะเรื่องดิน
นะครับ นี่ต้องเน้นเลยแบบนี้เลย
<laughs> แล้วก็
ยังไม่ได้นะต้อง2 เดือนประมาณเดือนครึ่งถึง2
โอ้โห
เดือนนะถึงจำหน่ายได้ถึงเพื่อนๆเอามาแบ่งไปปลูกได้นะครับ
ค่ะ โอ้ แล้วถ้าเพื่อนๆต้องการก็คือจองได้ใช่ไหม
สั่งบอกล่วงหน้าเลยเพราะว่า
อ๋อ
ของมันมีไม่เยอะเนาะไม่ได้ทำเยอะปีนี้ทำเท่าที่เวลาที่พี่กบว่างพี่กบก็มาทำ
ค่ะ
แล้วก็ ไม่ได้ ส่งของส่งอะไรเนี่ยก็มาทำในครอบครัวนะทำไม่ได้จ้างคนอื่นทำในครอบครัว อันนี้ก็เนี่ยเพิ่งลงไม่นานแล้วเริ่มเนี่ยสวยแล้วนะครับ
สวยแล้วค่ะ
ก็ไซส์ สำคัญเลยถุง สำคัญเลยดินนะครับไม่ประหยัดดินและไม่ประหยัดถุง
และดินก็ต้องดีด้วยใช่ไหมคะ
ดินก็ต้องโอเคนะไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไป
โอ้ค่ะ
นะดินผสมธาตุอาหารครบมากนะ ก็อยากให้ต้นทุเรียนต้นนี้ ไปลงแปลงแล้วมันสมบูรณ์เลยนะครับคือเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ไว้วางใจได้เลยนะครับว่า ของเนี่ยต่อไปเนี่ย อันนี้มันเพิ่งชำได้ประมาณ 2-3 วันนะ ก็เดี๋ยวประมาณอีกเดือนถึงเดือนครึ่งนะครับ เราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งว่ามัน งามแค่ไหนส่วนที่กำลังชำอยู่ตรงนี้เพาะอันนี้คือเพาะนะเดี๋ยวค่อยถอนมา
ถอนมาใส่ถุงดำแบบนี้
เอาใส่ถุงดำอีกนะครับ นะตอนแรกก็ใส่ถุงเล็กเนาะ
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยใส่ถุงเล็กเห็นไหมเพื่อน ใส่ถุงเล็กเนี่ย เทียบ
ตอนแรกใส่ถุงเล็กก่อน
เนี่ย ตอนแรกนะเราไม่พอใจเราอยากได้ถุงใหญ่เลย
ค่ะ ถุงใหญ่แบบนี้เลย
ครับ ก็
ถ้าเป็นเพื่อนสั่งก็จะได้ถุงแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่นะครับก็
นี่นะความ
คือ
นี่
นะ อันนี้กับอันนี้ก็คนละราคาแต่ว่า ต่อไปเนี้ยนะฮะแบบนี้จะไม่มีแล้วจะเอาถุงใหญ่เป็นหลักเลยนะครับ
อืม
ราคามันก็จะต่างกันประมาณสัก5 บาท
ใส่ถุง
เนาะนี่ก็ค่อยๆละนะค่อยๆนะเมื่อดู นะครับ
อืม
เนี่ยยังมีเตรียมที่ไว้ใช้อีกนะตรงนู้นอีกนะ แล้วมันก็ เวลาเราทำประกบทำเองเนาะพูดถึงว่ามันก็มีประสบการณ์นะครับมันได้ความรู้ความเข้าใจในการเพาะทุเรียน
ค่ะ
โดยการที่เราลงมือทำเราจะเรียนรู้ไป เรียนรู้ตัวเองไปด้วยนะเราดูเขาอย่างเดียวในคลิปในอะไรต่างๆมันไม่เหมือนเรามาทำเองพอมาทำเองมันจะรู้ขั้นตอนของปัญหาอะไรยังไงนะเราต้องวางแผนจัดการการเพาะพันธุ์ทุเรียนยังไงตอนนี้ประกบก็ทำมาถึงขนาดนี้ก็ได้ประสบการณ์ได้ความรู้ได้เทคนิคเดี๋ยวก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นเนาะเพราะปีนี้ปีแรกนะครับที่ประกบทำเดี๋ยวจะทำต่อไปทุกปีแหละนะฮะจะไม่ทิ้งโอกาสตรงนี้นะเพราะว่า ต้นพันธุ์ทุเรียนนะอยากจะส่งมอบโอกาสนะต้นพันธุ์ทุเรียนต้นกล้าที่เป็นต้นตอนะ ต้นตอตอนนี้เอาทำต้นตอก่อนนะฮะปีนี้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะเสียบยอดอะไรต่อไป ก็จะทำนะแต่ว่า ปีนี้เราจะทำต้นตอที่มีคุณภาพ ที่เราบรรจงทำนะค่อยๆนะ เรียนรู้ไปตรงไหนโอเคนะครับเราชอบเราก็ปล่อยผ่านไปแต่ว่าอันไหนที่ว่าเอ้ยไม่ดีนะครับ บางวิธีเนี่ยเรา อย่างเงี้ยเพื่อนๆครับอันนี้ก็ไม่สวย นะครับอย่างนี้ไม่สวยนะครับ อันนี้คือ เวลามันแค่ขยับงอกมานิดนึงเราก็เอามาเปลี่ยนมาเสียบเลยอันนี้ไม่ดีนะครับคือเราต้องเพาะให้มันขึ้นก่อนเพาะให้อยู่ในถุงนั้นให้ขึ้นก่อนเราไม่รีบเอามาอันนี้คือรีบเอามาแยกมาอันไหนไม่สวยก็จะแยกออกนะจะไม่อยู่ในล็อตเดียวกันเราจะได้รู้ว่า แบบไหนยังไงที่เราจะ ส่งมอบให้กับเพื่อน อันนี้เป็นไงอันนี้ เหี่ยว เดี๋ยวเอาใหม่ ครับ ก็ ประมาณนี้เนาะ
ค่ะขอบคุณพี่กบนะคะ วันนี้ก็มารับชมไปพร้อมๆกันนะคะ กับต้นทุเรียนพันธุ์ของเรานี่นะคะ นี่ทั้งดินทั้งถุงนะคะ พี่กบก็ จัดการตั้งแต่แรกเลยนะคะ ดูแล ดินแรกๆนะที่เรารับชมกันเนาะก็ไปหมักก่อนกว่าจะได้นะคะ ก็ต้อง ดูทีละต้นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจต้นพันธุ์ยังไงนะคะ ก็โทรสอบถามเบอร์พี่กบได้ข้างล่างนี้นะคะ หรือสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ก็สอบถามได้นะคะ จะวางเบอร์ไว้ในคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่กบนะคะ สวัสดีค่ะ